สวัสดีครับ อ่า เจมส์จะพามาที่ร้าน Family นะครับ เหมือนกับ Family เซเว่นบ้านเราเนี่ยแหละ แต่นี่ที่เวียดนามนะครับ เอ่อ โฮจิมินห์ มาดูว่าสินค้าของเขาเนี่ย ราคาเขาถูกกว่านะครับ ถูกกว่าเรา แล้วก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับ แล้วกว้างขวางมาก อ่ะ อย่างเช่นเนี่ยผมดูพวกขนมเห็นไหมฮะ พวกขนมเนี่ยของเขาเนี่ยจะเป็นขนมอะไรพวกนี้ทั่วๆไปเห็นไหมฮะ เนี่ยทั่วๆไปเนี่ยขนมของเขาจะราคาไม่แพงนะครับ ก็อยู่ประมาณถูกกว่าประเทศไทยหน่อยเนี่ยฮะ มันจะเป็นเหมือนราคาเป็นดองเป็นดอง เห็นไหมครับ เป็นดองเป็นดองเป็นดอง แค่ประมาณถุงหนึ่งก็หมื่นกว่านะฮะ หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดดองนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ ทั่วๆไป เห็นไหมครับ ขนมของเขาเหมือนกับประเทศเราเลย แต่ของเขาเนี่ยจะถูกกว่านะครับ มีหมดเลยทุกอย่าง ว่าจะเป็นของใช้ของกินนะครับ นี่คือบรรยากาศของเขาที่ ที่ เอ่อ มีนะครับ เรามาดูกันนะครับ แล้วก็ขนมต่างๆ เยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับเห็นไหมครับ ราคาไม่แพง ถูกมากที่นี่เวียดนามครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ